รากผมหนาแข็งแรงลดการขาดหลุดด้วยที่สำคัญใช้คู่กันทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็นเคราตินแชมพูหรือทรีทเมนต์อันใช้ผลดีสุดและวันนี้ราคาโปรแล้วนะครับ2ชิ้นนี้เพียงแค่
กินอย่างเดียวเลยพี่น้องทาน ครีมแดงนะคะ
490 บาทแต่ถ้าคุณโทรมาตอนนี้
ไม่ใช่ซื้อตอนนี้คือเราหาบัตรมาตอนนี้อย่างที่หลายๆท่านกำลังมองหาบัตรที่คุณนั้นได้
เออ
ในการเข้างานมาแล้วมาซื้อ
บรรยากาศในงานวันนี้นะคะ
น้องแพรวาส่วนลดอีก
40 บาทจาก
40 บาท
490 เราไม่ขายเราให้เพียงแค่ 450 บาท
450 บาทคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้คือยั่วที่น้องแพรวาน้องแพรวาถือไว้เดี๋ยวพี่
แค่มาเป็นพรีเซนเตอร์ที่เลิศมาก
ได้
พี่บอลมีอะไรอีก
แน่
นี่เดี๋ยวเราดูเลยใช้แรงงานเด็ก
ก็บอกแล้วไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร
พี่ปอ
ก็ว่ากินไปยังหัน
นอกจาก ความสะอาดปากหอมผมสวยแล้วเนื้อตัวก็ต้องสะอาดและก็หอมด้วยนะ
ไปยัง ว้าว
ที่พี่ปอถืออยู่นะครับนั่นคือดีราสกินบายแอนอรดี
โอ้ยคุณเห็นผิวเขาไหม
กำลังจะพูด
คุณเห็นผิวอรดีไหม
อรดีเป็นคนที่ผิวเนียนและผิวใสมาก
ใช่ค่ะ
จริงๆนะครับเพราะนี่คือ
ใช่
แซ่บแซ่บ
สูตร เด็ดของแอนอรดีที่วันนี้นะครับนำมาแชร์ให้กับทุกคนแล้ว
แซ่บไหม แซ่บไหม
แซ่บเพิ่นว่าคำว่าแซ่บยางมาด่าเลยเพิ่นน่ะว่า
ในชื่อดีราสกิน by แอนอรดีนะครับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำ
บันนี้สิไปด่าบ่บันนี้
ก็สิบ่ได้ด่าดอกแซ่บอยู่
Perfume Shower Cream นะครับ
แซ่บอยู่ติอันนี้รสอะไรจะกิน
ตัวนี้เป็นกลิ่นน้ำหอมคุณภาพสูงนะ
รถโฟร์ทัก
ฮะ
ครับโดยบริษัทผลิตน้ำหอมชั้น
รถโฟร์ทัก
รสโฟร์ทัก
นำระดับโลกนะครับประกอบด้วยกลิ่นดอกไม้ไทยด้วยมีค่า
คืออะไรโฟร์ทัก
นี่รถกระบะนี่
pH ที่ดีต่อผิวแต่ก็ว่าใช้แล้วไม่แพ้
ค่ะ
ปาดอาจขึ้นหน้าใสแท้
สารสกัดมาจากฝรั่งเศส
ใช้อาจขึ้นหน้าใสแต่ว่า
ว่าใช้ดอกไม้สีฟ้าอบ
ใส่ใส่ใส่ไหนใส่
นี้มีมาจากฝรั่งเศสนะครับ
ใสมากเลย
มันต้องมาหาผมกันอายุใสอายุใส
เออ
คือมันอยู่ข้างกำแพงแล้วมันสิเหลียวเห็นหมู่ไหนไหนผมบ่เข้าใจ
ดีค่ะ
มาจากฝรั่งเศส
ก็อายุใสอายุหม่องใดนี่ก็ยัง
ซึ่งเมื่อเราใช้
ผมยืนอยู่นี่เนาะกันเนาะ
ประจำนะครับตัวนี้ลดเลือนริ้วรอยผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนกระจ่าง
อยู่นี่แหม่อยู่ในบ้านนี่แหม่สิเนาะ เอาเลยอยู่ใสบัดนี้จ้อยเขาอยู่ข้างบ้านพะนะวะ
ต้องใช้นะครับ
เขาย่างเขานี่มันเขาบ่ได้ไง